ครับผมสวัสดีครับเอฟซีถึงหน้าวีดีโอเราทุกท่านที่รับชมครับ อ่าอันนี้เป็นคลองน้ำที่ เชื่อมมาจากคลองหลักครับเนี่ย นี่ครับ ที่ผมเคยมาใส่เบ็ดในคลิปอ่าที่แล้วครับสองสามคลิปที่แล้วครับนี่ครับ น้ำที่ไหลมาจากข้างคุณครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางสีน้ำเนี่ยผมยามเล็กน้อยนะครับมองสิพาพี่น้องมาเก็บมองนะครับ ตอนใส่เนี่ยผมจะมัดอันนี้ครับ แล้วผมก็ขึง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 ยางไปน้ำข้างๆนี่ครับ ปลดหญ้าแน่เอ่อของหญ้าแน่กับปลดไปครับ บ่ได้ลงนะครับตรงนี้เลิกประมาณท่วมหัวพอดีครับมันเป็นร่องทรงน้ำครับเป็นทางส่งน้ำเขานะครับ ผมก็ยามได้แล้ว มีปลานะครับผมก็ได้ถ่ายวีดีโอให้พี่น้องเบิ่งนำครับ เก็บแบบง่ายๆครับลากอย่างเดียวนะครับบ่ลงน้ำนะครับเนี่ย นี่ครับอ่ะเดี๋ยวติดตั้งกล้องกันหน่อยครับ อ่ะสีดังแบบนี้แล้วครับ มีปลาดุกครับพี่น้องมีปลาดุก โอ้ลืมหูติด เนี่ยครับ มีปลาดุกเลยครับ ปลาเข็งน้ำครับนี่ พยายามเบิ่งพุ่นนะครับปลาดุกพี่น้องเห็นป่ะครับ ดึงเอาเลย เนี่ยครับปลาดุกม่องขาดนะครับอันนี้เป็นม่องขาดขาดหูของไงครับตัวที่เห็นครับ ขาดหลายมาใส่ถิ่มไว้เบิ่งครับ เนี่ยปลาดุกมากเหรอครับ อย่ามองแบบสบายสบายครับบ่ต้องไปลงน้ำมันเปียกคุณอ่ะแต่ว่ามองมันขาดหลายครับ มองสองเส้นมั้งครับสองสามเส้น มองมองขาดครับ ตอนนั้นยังติดเสืออยู่ คุณอ่ะ เบิ่งว่าให้น้องมองขาดไม่ติดเอา ยามไปเลยครับ จะทิมกับเสียดายครับมองกันเลยเอามาลองเบิ่งขึ้น ดุนไปน้ำกันเลยครับอันนี้ปลาเข็งครับ ปลาดุกมากเหรอครับ บ่ยาวปานใดครับมองประมาณจะ เท่าไหร่ล่ะ สิบกว่าเมตรครับ ปลาดุกมากเหรอครับ ปลาดุกหน่อยครับกำลังงามๆเลยครับ ครับ ปลาดุกครับใส่ได้สวย โอ้ เละเปิดแล้วมัน นี่ครับ ผลงานมองขาดครับ เดี๋ยวสรุปให้เบิ่งครับ นี่ครับผลงานมองขาด นี่ปลาดุกใส่สวยๆครับ เดี๋ยวจะลองมาใส่เบ็ดพี่น้องถ้าเกิดหาเหยื่อได้ครับนี่ ใส่เดียวกันเบ็ดครับ มองไหนบ่ขาดก็ติดปลาอยู่ครับนี่ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งปลาดุกแม่นมาได้นะครับ ขาดขาดขาดเนี่ย เอาขึ้นแต่บ่ว่างขาดนี่ครับ ปลาเข็ง ปลาดุกครับ ปลาดุกกับไอ้ปลาเข็งครับ อีกตัวหนึ่งปลาดุกนะครับ แต่ปลาดุกประมาณหาตัวมั้งครับ จะ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับดีก็ถิ่มครับมองถ้าเกิดปลดได้ก็ปลดครับปลดบ่ได้ก็ โยนหัวปลานะครับนี่ครับ โอเคครับขอบคุณในการรับชมครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตาม เข้าสิไปหาในคลิปหน้าครับฝากกดติดตามไว้นะครับ นี่ครับปลาเข็งบอลหลายครับ มือดำหน้ากันเลยครับบรรยากาศนี้ครับ สวัสดีครับ